มาแบบมาหาพ่อหาแม่เลยเนาะ
เพิ่งวันเดียว
ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตนี้จะ แบบป่วยก็คอยแบบมาดูแลเป็นไงบ้างพาไปหาหมอเอาข้าวมาให้แบบว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนครอบครัวจริงๆ
อ๋อลูกคนเดียวที่พ่อแม่แท้ๆเสียไปแต่ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวที่ยังรับเป็นครอบครัวบุญธรรมเหรอหรือว่าอะไร
เป็น feel ครอบครัวเนี้ยเขารับจ้างเลี้ยงคุณมีนมาตั้งแต่3 เดือน
อ๋อ
ก็เลยผูกพันกันแล้วพอ
แล้วพ่อแม่
พ่อแม่คุณมีนเสียไปปุ๊บก็กลายเป็นว่าครอบครัวเนี้ยก็คอยส่งข้าวส่งน้ำดูแลกันไป คือเหมือนเป็นพ่อแม่อีกครอบครัวหนึ่งเลย
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้รับเป็นลูกบุญธรรมโดยกฎหมายอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่ามีนก็อยู่บ้านของมีน
ไม่ได้เป็น ใช่มีนอยู่บ้านคุณมีน
พ่อแม่อีกครอบครัวนึงก็อยู่บ้านหนึ่งของเขาแต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาดูแลกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อโอเคอีกหนึ่งครอบครัวที่มาดูแลกันเป็นประจำเนาะจะใจฟูขนาดไหน ลองไปดูคลิปนี้กันครับ
ขอบคุณที่แบบว่าเอ็นดูเด็กคนนี้ค่ะ
มาแบบมาหาพ่อหาแม่เลยเนาะ
เพิ่งวันเดียว ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่เสีย พ่อก็ตามมาให้มากินข้าวทุกวันทุกวันก็ขับรถมาเอาข้าวมาให้แม่ก็เป็นคนทำเนี่ย
กำลังใจลูกสาวอยู่นั่นเอาข้าวครัวอดได้อดข้าวต้องเอาข้าวไปให้ลูกกิน
รักไหมรักลูกไหม
โอ้รักที่ไม่รักนะ อะไรมดไม่ให้ตายอะไรไม่ตอมเลย รักมากจริงๆรักจริง
รักมาก ก็เลยเป็นสามใบเถาไปเลย สอง เพิ่มมาอีกหนึ่งก็เป็นสามใบเถา
เพราะว่าคลอดน้ำหนักแค่ 1 โลเองค่ะแล้วแบบว่าไปขอใครเลี้ยงเขาก็ไม่เลี้ยงเพราะแบบ น้ำหนัก1 โลแบบว่าเหมือนเด็กไม่ค่อยสมบูรณ์
มีแต่แผล
แต่แม่ก็มาหาคนเลี้ยงเพราะจะต้องไปทำงานเนี่ยหามาหลายที่ก็ไม่มีแล้วก็มาเจอ แม่หวันกับพ่อโตที่แบบเขารับเลี้ยง
ตอนที่เอามาใหม่ๆมันมีแต่แผลตัวตำเลยนะ เอามารักษาแม่เนี่ยมารักษาแล้วก็มาช่วยกันรักษาซื้อยามาใส่
แต่พอพ่อแม่เสียแล้วพ่อกับแม่ก็โทรมาชวนกินข้าวทุกเย็นทุกเย็นอย่างเงี้ยก็เลย กลายเป็นว่ากิจวัตรประจำวันทุกเย็นก็จะต้องมา
ที่พ่อไปเนี่ยผ่านแล้วบ้านต้องดูตลอดละ ว่าเป็นยังไงไปทำงานแล้วเป็นอะไรก็ต้องนี่ก็เรียกเป็นห่วงคนนี้จริง มาแบบไปหาพ่อหาแม่เลยเนาะ
เพิ่งวันเดียว ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตนี้จะ แบบป่วยก็คอยแบบมาดูแลเป็นไงบ้างพาไปหาหมอเอาข้าวมาให้แบบว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนครอบครัวจริงๆ
หอมกันหอมกันหอมกันอย่า
เรียกว่า รักบริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทนเนาะจริงๆมนุษย์เราก็คือรัก ให้ของให้บางสิ่งเพื่อหวังบางอย่าง อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่มันก็อาจจะมีโมเมนต์ใจฟูแบบนี้จริงๆถ้าให้กันด้วยใจรับด้วยใจ มันก็จะเป็นโมเมนต์แบบนี้แหละครับแห่งความภาคภูมิใจใจฟู เหมือนครอบครัวนี้นะครับขอบพระคุณครอบครัวนี้มากๆเลยจริงๆนะครับที่ทำให้รู้ว่ามันมีรักบริสุทธิ์อยู่จริงๆที่มอบให้กับน้องมีนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องมีนด้วยนะไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องฝังใจขนาดนั้นเรารับรู้แค่ว่าพ่อแม่เรายังอยู่ในใจแล้วก็ ภูมิใจกับตัวเองแล้วก็รักครอบครัวนี้ให้มากๆนะครับยินดีด้วยที่ยังมีคนดูแลอยู่เนาะแล้วก็ นั่นแหละขอบคุณครอบครัวนี้แล้วก็ดีใจกับน้องมีนด้วยนะครับขอให้เติบโตอย่างมีคุณภาพเนาะตอนนี้น้องมีนอายุเท่าไหร่
ประมาณ20ต้นๆแล้วค่ะ
อ๋อ 20ต้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเจอกับอะไรนะครับขอให้นึกถึงครอบครัว ครอบครัวนี้เป็นอันดับแรกไม่ว่าจะเจอสิ่งโหดร้ายข้างนอก โหดแค่ไหนนะครับก็อย่าให้มันเป็นปมในใจขนาดนั้นเลยนะครับกลับมาฮีลใจกับครอบครัวนี้เนาะ อย่างน้อยครอบครัวไม่จำเป็นต้องมาจากสายเลือดก็ได้ครอบครัวต่างสายเลือดก็มีอยู่ให้เห็นเยอะแยะอย่างเช่นครอบครัวนี้นะครับ